หน่อไม้เดือดแล้ว นี่นะคะหน่อไม้ ลวกไปแล้ว ถ้าใครไม่ชอบมันยาวๆแบบนี้ก็ ตัด หั่นมันก็ได้นะคะ หั่นมันสักน้อยหนึ่งก็ได้นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาหั่นหมูกันนะคะ หั่นหมูเอาแค่ชิ้นเดียวก็พอ เดี๋ยวดูก่อนนะคะกะเอา นี่นะคะเขาบอกว่าหมูมันจะไม่เหนียวอันเนี้ย เนื้อมันจะอร่อย หั่นตามฝางนะคะตามฝางวิธีการหั่นนะคะแล่บางๆแล่บางๆใหญ่ๆ <laughs> ชิ้นจะไม่หนามากนะคะ เห็นน้องดาหั่นเนื้อเนี่ยสวย ชิ้นใหญ่แต่ว่าบางๆอร่อย เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน มากน้อยแค่ไหน ขอบคุณนะคะมาช่วยหั่นหมูกันนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ นี่ ชิ้นมันก็นี่นะ สวยๆสวยๆ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่มิตรสวัสดีค่ะพี่มิตรคุณย่าน้องคุณแม่นิวนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะไม่ได้มองเผลอแป๊บเดียวมาตึมเลยขอบคุณนะคะคุณย่า10 Channel สวัสดีค่ะคุณย่า แม่นิว ย่าน้องคุณนะคะแม่นิว ใครอีกเนาะพี่มิตรขอบคุณนะคะ ขอบคุณนัท คุณณัฐวุฒินะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ มาค่ะมาช่วยหั่นหมูกันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแกงนะคะ แกงหมูใส่หน่อไม้นะคะหน่อไม้เส้นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ หั่นหมูแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะคุณย่าคุณพึ่งสวัสดีค่ะ คุณพึ่งสวัสดีค่ะ <laughs> คุณพึ่งผ่านใกล้หรือยังคะเนี่ย หรือผ่านแล้ว ขยันดีเนาะคุณพึ่งเก่งมากเลย เก๋ไปได้แต่คุยไม่ค่อยได้นะ <laughs> ไปจอดอย่างเดียวเลย จอดอยู่ไว้ข้างบนนั่นแหละ จอดไว้ <laughs> เดี๋ยวเอาอีกหน่อยดีกว่า นี่หั่นเป็นชิ้นยาวๆ บางๆนะคะ บางๆ จะหั่นหมดเลย ขอบคุณหลายๆนะคะ หั่นหมูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณแม่นิวพี่มิตรนะคะ คุณณัฐวุฒินะคะ น้องดา แล้วก็คุณพรไพศาลนะคะ น้องฟ้าใส ทุกๆท่านเลยนะคะ หั่นหมดเลย แต่ว่าอาจจะเอาไม่หมดนะคะ <laughs> พี่เก๋หลายใจเห็นไหมน้องดา เดี๋ยวพี่เก๋บอกหั่นครึ่งนึง เดี๋ยวบอกว่าหั่นหมดเลย เดี๋ยวเอาครึ่งนึง จะถึงเวลาใส่หมดเลย <laughs> ไม่ มันเยอะ มันเยอะ มันจะเยอะกว่า เพราะว่าหน่อไม้มันมีแค่นี้ มีครึ่งโลเอง เราก็ใส่หมูสักครึ่งนึง แต่หั่นไว้หมดเลย นี่ 1 จานนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ เสร็จแล้วหั่นหมู หน่อไม้เราจะไม่หั่นนะคะ เราจะแกงกันเลยนะคะ นี่นะคะ หมู thank you so much ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณณัฐวุฒิ ขอบคุณน้องดาและ